ครับสวัสดีครับ วันนี้ พวกผม น้าพาไปเอ้ยน้าพากินพาเที่ยว หลังจากห่างหายคลิปไปนานนะครับวันนี้ แหม เรา จะมาทดลองขี่ food panda วันแรกนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันหยุด แล้วก็ ช่วงนี้ก็ ติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ลองหาอะไรเสริมดูครับ ไม่ได้เที่ยวไหนด้วย อ่ะเดี๋ยว เรามาดูกันว่าว่า อุปกรณ์มีอะไรบ้างผมไม่รีวิวเยอะนะเพราะคนอื่นรีวิวไว้หมดแล้ว เอ่อ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมใช้รถอะไร แล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้าง คร่าวๆโอเค ครับสำหรับรถที่ผมใช้วันนี้ก็ เอ็น แม็ก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็ ติดนี่มาแล้ว ที่วางโทรศัพท์ นะครับ นี่ กระเป๋า นะครับ โอเค เดี๋ยวมา ดูกันนะครับ ว่าข้างในของผมมีอะไรบ้าง อ่า อันดับแรกก็ หมวกกันน็อก อันนี้ไว้ขี่รถ ออกทริปตั้งแต่สมัยก่อน นี่ก็มี กระบอกน้ำเพื่อความเย็นนะครับช่วงนี้หน้าร้อน แล้วก็ เจลล้างมือ เพื่อความปลอดภัยตัวเราและลูกค้านะครับก็ พวกแว่นตาพวกอะไรคร่าวๆก็จะมีแค่นี้นะครับ อ่า โอเค ผมให้ดูแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมไปทำงานแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ครับร้านแรกครับ สำหรับการทำงานในวันแรกอาม่าหมู นี่ก็รออาหาร เจอทั้งน้องแก๊ปเอ้ย food panda เหมือนกัน ฝากเดี๋ยวรออาหาร ก็ลุยได้เลย สำหรับวันนี้ <coughs> ก็สามโมงครับเพิ่งเสร็จแล้ว กะของผมก็คือสิบโมงครึ่ง ถึงบ่ายสอง วันนี้เคสแรก น่ารักครับ สั่งบะหมี่เกี๊ยว ไปถึงปุ๊บ ออเดอร์ช้าเลย ลูกน้องร้านเขาไม่มี ก็ ปักหมุดก็ไม่ตรง ลูกค้าพอพอไปถึงลูกค้าแต่ลูกค้าดี น่ารักครับ ค่าอาหารร้อยเจ็ดสิบคุณป้าให้ทิปมาสามสิบ แกบอกว่าบ้านแกจะยากหน่อยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ ส่วนใหญ่ๆก็วันอ๋อวันนี้ผมวิ่งไปหมด เปิดดูเดี๋ยวเปิดดูที่หน้ารถ <coughs> รวมระยะทางจากบ้าน ออกไปวิ่งแล้วก็กลับมาบ้าน หกสิบกิโล หกสิบกิโล ก็เนี่ยครับวิ่งอยู่ในละแวกบ้านนครปฐมในเมือง วันนี้ได้สิบ สิบเอ็ด ออเดอร์ มีออเดอร์พ่วงสองเอ้ยสี่ออเดอร์ ก็ไม่ค่อยเหนื่อย สนุกครับ วันแรกเนาะ ก็ยัง ยังมี มีพลังมีพลัง แต่ร้อนครับ ขี่ไปช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยจนถึงบ่ายโมงครึ่งเนี่ย เจอแต่แก๊ป foodpanda ซะส่วนใหญ่บนท้องถนน ผมว่าเลยนะ มันร้อนนะครับ บางทีผมกินข้าวกล่องเดียวผมว่าสั่งดีว่า ขี่รถไปซื้อค่าน้ำมันร้อน แต่ดีครับดีก็ร้านค้าต่างๆก็น่ารัก ก็คือ บางคนบางร้านที่เป็น partner กับ foodpanda รู้ระบบหมดแล้วไปถึงปุ๊บแจ้งออเดอร์ รอรอรอรับได้เลย ไม่ รอไม่นานนะครับ แต่ วันนี้มันมี สองเคส มันโดดไกลหน่อย มันเลย เสียเวลานิดนึงร้อนด้วย โอเคไม่เป็นไร ก็ เพื่อนๆถ้าสนใจก็ลอง สอบถาม รับสมัคร สาขาใกล้ๆบ้านนะครับว่าเขามียังเปิดรับไหมแต่ คาดว่าน่าจะรับ รับอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ เอาเป็นว่า สนุก ขี่รถแต่ต้องขี่ระวัง เพราะเราใช้มอเตอร์ไซค์ โอกาส อุบัติเหตุมีสูง นะครับก็ ฝากเพื่อนๆไว้หน่อยถ้าขี่ระวัง ไม่ต้องรีบ เพราะในระบบมันมีแจ้งอยู่แล้วว่าออเดอร์ช้าอะไรเงี้ยเราก็แจ้งเข้าไป นะครับ มัน อย่าไปแฟดแฟดแฟดเหมือน เด็กแว้นแมวแมวอันตราย ช้าได้ชัวร์ลูกค้ารอครับเพราะลูกค้าเขาจะต้อง เผื่อเวลาสั่งก่อนอยู่แล้ว นะ ก็เดี๋ยว วันนี้ร้อนอาบน้ำก่อน เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย <laughs> ตื่นเต้นไง นี่น้ำ ในน้ำก็เอาน้ำนั่นแหละแก้วหนึ่ง แล้วก็นี่อีกแก้วหนึ่ง ไปครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย น้าพากินพาเที่ยว เย้